คุณผู้ชมทุกท่านครับนี่คือผักเพกาหรือภาษาทางภาคกลางเขาเรียกว่าผักลิ้นฟ้า ซึ่งเป็นผักที่สามารถทานได้ทั้งสดๆและสามารถที่จะนำไปรังสรรค์เป็นเมนูต่างๆได้หลากหลายเมนูตามที่ต้องการกันเลยไม่ว่าจะเอาไปตำส้มตำหรือว่าจะเอาไปเจียวใส่ไข่นะครับผู้ชมนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเอาไปย่างไฟแล้วเราจะเอามาจิ้มน้ำพริกกันและการที่นำไปย่างไฟอ่อนๆนี้จะทำให้คงคุณค่าความหอมและรสชาติที่แท้จริงของเขาอยู่นะครับรสชาติจะมีความหอมและก็ความหวานเพิ่มขึ้นนะครับผู้ชมนะครับอืมหอมมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับเวลาย่างไฟขึ้นมานี่หลังจากที่เราย่างไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปล้างนะครับแกะส่วนที่ไหม้ออกไปหรือถ้าคุณผู้ชมชอบทานแบบหอมๆได้กลิ่นฟันไฟคุณผู้ชมก็ใช้มีดขูดๆออกนะครับขูดออกเพราะว่าถ้าเกิดไปล้างน้ำแล้วก็จะมีความชื้นขึ้นมารสชาติก็จะเพี้ยนๆไปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดแบบย่างเสร็จแล้วก็เอาขูดๆออกเลยนี่จะได้รสชาติความหอมของฟันไฟวันนี้เราจะมาจิ้มน้ำพริกกันคุณผู้ชมนะครับและก็ต้องการันตีความอร่อยเลยว่าผักเพกาจิ้มน้ำพริกกะปิคุณผู้ชมครับอร่อยสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับเข้ากันแบบลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องนะครับที่อุตส่าห์ย่างมาให้นะครับเพราะผมไม่มีเวลาย่างนะครับน้องอุตส่าห์ไปย่างไฟอ่อนๆให้หอมอร่อยสุดๆกันเลยมาครับ